พึงสละความถือตัว ความถือตัวแปลมาจากคำว่ามานะ แปลอีกอย่างหนึ่งว่าความทะนงตน ส่วนมานะที่คนทั่วไปใช้ เช่น จงมานะพยายามนั้น ไม่ใช่มานะที่กำลังพูดถึงในที่นี้ เพราะเป็นคำที่มีความหมายเพี้ยนไป คนไทยเข้าใจความหมายไปอีกทางหนึ่ง ว่าพยายาม ท่านสอนไม่ให้มีมานะว่าสูงกว่าเขาเสมอเขาหรือต่ำกว่าเขา เพราะเมื่อถือตัวว่าสูงกว่าเขาก็ทำให้ดูหมิ่นเขา เมื่อถือตัวว่าต่ำกว่าเขาก็อาจริษยาเขา หรือแสดงอาการน้อยเนื้อต่ำใจ เมื่อถือตัวว่าเสมอเขาก็อาจเป็นเหตุให้แข่งดีกัน แก่งแย่งกัน ชิงกันเป็นใหญ่หรือยกตนให้เด่น คนเรามีความรู้ความสามารถกันไปคนละอย่าง เมื่อรวมกันเข้าจึงนำภาระของสังคมไปได้ เปรียบเหมือนอวัยวะน้อยใหญ่ในตัวคน ทำให้คนเป็นคนอยู่ได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรดูหมิ่นเหยียดหยามกัน ควรเห็นว่าทุกคนกำลังทำหน้าที่ของตน เพื่อจรรโลงสังคมให้อยู่เย็นเป็นสุขต่อไป